หันตมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยปนามาเส
สาภาปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อมสาจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ขาวรอบเอตังพุทธานาสาสนัง คำสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปปะจิโตปรูปคาติผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสามโนโหติปรังวิเหตยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโท การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปาติโมเคจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มาตัญญุตาจะปัตตัสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคปาทัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิเตจะอาโยโก ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หันธรรมยังปัทมพุทธภาติตะคาทายโยพนามะเส
อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิปิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติ คาหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายจ้างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป คาหการกาติโทติปุนาเกหังนากาหติ นี่แน่นายจ้างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สาปาเตภาสุกาภคาคหกุตังวิสังกตัง โรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วเวสังขารกตังจิตังตัณหานังขยมัจจกา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือถึงนิพพาน
หันธรรมยังปัจฉิมะพุทโธวาทะปาทังพนามะเส
อันตธานิภิกขเวอมันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วายธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทตา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวาสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรัง มิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุโต อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงการังอิวา ประดุจดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรทัง หาประโยชน์มิได้
หันธรรมยังสัพพปฏิทานคาทายโยพนามาเส
ปุญญาติธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม เอสัญจภาคิโนหนตุสัตตานันตปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิตาเมจะปยาติตาวาอัญเยมัจจตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นผู้เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสตาหุนตุอเวราสุขชีวิโน เยมะปะทันจะปะปนตุเตสาสาติจตังสุปา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด